บทฝึกนี้เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ เมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนค่ะแต่พอหนูได้มาทำบทฝึกหนูมีระเบียบวินัยในการจัดสิ่งของรู้รักษาความสะอาดเริ่มมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
พี่เขาพูดไพเราะค่ะ แล้วพี่เขาคนสอนดีค่ะ หนูอยากเป็นเหมือนพี่เขาค่ะ
ประทับใจพี่เขาครับ เพราะพูดจาฉะฉานรวดเร็วคล่องแคล่ว ถ่ายทอดความรู้มาให้ผมอย่างเต็มที่ทำให้ผมอยากเป็นแกนนำรุ่นต่อไป
หนูเคารพคุณครู
เด็กว่านอนสอนง่าย เป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กไปกลับบ้านไปก็ไปปฏิบัติตามเนี่ย
คือลูกก็ทำลูกไม่ดื้อมากให้ทำอะไรก็ทำช่วยกวาดบ้านถูบ้านดีระดับหนึ่ง
เรื่องคุณธรรมศีลธรรมที่นี่ ก็ทั้งเก่งทั้งฉลาดเรียกว่าปราชญ์ก็ได้เนาะ
รองเท้าทั้งสองข้างแล้วก็ดูส้นว่ามันชิดเส้นหรือยังอ่าเห็นไหมคะลูกก็ตรวจดูความเรียบร้อยโอ้ยสุดยอดเลยเยี่ยมมากลูกเก่งมากค่ะนี่แหละเห็นไหมคะ จุงครับแล้วบีบลูกเช็ดเห็นไหมลูกเห็นไหมคือสะอาดทุกซอกทุกมุมเขาจะเช็ดไปทางเดียวกัน
ครูต้องมีความรู้ในเรื่องของการใช้บทฝึกอย่างถูกต้องครูต้องเป็นผู้นำในการทำเมื่อเขาทำครูก็ต้องทำกับเขาเมื่อเขาทำได้ทำดีครูชมเมื่อเขาได้รับคำชมเขามีกำลังใจกำลังกายที่จะฝึกตนเอง
เรามีความสุขน้องก็มีความสุขคนรอบข้างเราก็มีความสุขค่ะ